คำว่ารักมีอะไรมากมายซุกซ่อนอยู่ในนั้น อาจจะหวานชื่น ขมขื่น หรือว่าอะไรอื่นๆอีกหลากหลายนะครับ ที่จะทำให้คนรู้จักรัก ได้สัมผัสและรู้สึกถึง เพราะฉะนั้นวันนี้ Nakashima Mark Channel จึงมีข้อมูลดีๆมาฝากเพื่อนกัน แล้วส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรบ้างนั้น ลองตามเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับใน ขอบคุณความรักสิ่งดีๆที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตคนเรานะครับ ความรักเริ่มจากความคิด เพราะความคิดเป็นจุดเริ่มต้นของความรัก บางทีความรักอาจจะทำให้คนเราเปลี่ยนแปลงความคิดไปจากเดิม อาจจะทำให้คนเราต้องปรับปรุงในสิ่งที่เคยทำเพียงเพื่อให้เข้ากับใครอีกคน ความรักทำให้เกิดความเคารพศรัทธา คุณจะไม่สามารถรักใครได้ ถ้าไม่รู้สึกเชื่อมั่นซะก่อน และคนแรกที่คุณต้องศรัทธาเชื่อมั่น ก็คือตัวของคุณเองนะครับ ความรักคือการให้ ถ้าคุณต้องการที่จะได้ความรัก สิ่งที่คุณต้องทำก็คือการให้ ยิ่งให้คุณก็จะยิ่งได้รับสูตรลับของความสุข และทำให้มิตรภาพยืนยาวที่คุณควรจะจำเอาไว้เสมอก็คือ อย่าถามว่าคนอื่นจะให้อะไรคุณบ้าง แต่ให้ถามว่าคุณทำอะไรให้คนอื่นบ้างน่าจะดีกว่านะครับ ในความรักมีมิตรภาพซ่อนอยู่ อยากได้รักแท้ก็ต้องหาเพื่อนแท้ให้ได้ซะก่อน การจะรักกันไม่ใช่แค่มองตา แต่อยู่ที่ว่าต่างคนต่างมีอะไรที่ตรงกันหรือเปล่า หากจะรักอย่างจริงใจ คุณควรจะรักในสิ่งที่เขาเป็น ไม่ใช่แค่ภาพที่คุณเห็น มิตรภาพก็เหมือนกับปุ๋ยที่ช่วยทำให้ความรักเบ่งบานเติบโตในทุกๆวันนั่นเอง การสัมผัสช่วยสานต่อความรักให้ดีขึ้น เคยรู้สึกดีใช่หรือเปล่านะครับ ที่เวลามีใครโอบไหล่หรือว่ากอดคุณ การสัมผัสจึงเป็นการแสดงออกอย่างหนึ่งที่มีพลัง และช่วยทลายกำแพงความชิงชังไม่ให้เข้าใจได้อีกด้วย มันน่าแปลกที่การสัมผัสสามารถเปลี่ยนแปลงอารมณ์ และท่าทีที่แข็งกร้าวให้เบาบางลงได้นะครับ อยากรักต้องรู้จักปลดปล่อย ถ้าคุณรักใครจงปล่อยให้เขาเป็นอิสระบ้าง เพราะคุณเองคงรู้สึกอึดอัดถ้ามีใครมาล่ามโซ่คุณ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้ที่จะให้อภัยและลืมอดีตที่ไม่ดี เรียนรู้ที่จะปลดปล่อยความกลัวภายในใจ เรียนรู้ที่จะยุติธรรมและลดทิฐิ รวมไปถึงเงื่อนไขต่างๆลงบ้างก็จะดีนะครับ ลองบอกตัวเองว่านับตั้งแต่นี้คุณจะทิ้งความกลัวทั้งหมด แล้วอดีตก็จะไม่มีผลอะไรต่อตัวคุณ นับจากวันนี้ไป คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่สักที ชีวิตจะเปลี่ยนไปเมื่อเราได้เรียนรู้ที่จะเปิดใจกว้างและซื่อสัตย์ต่อกัน รวมถึงคุยกับคนรักอย่างเปิดเผย และกล้าที่จะพูดถ้อยคำพิเศษว่าฉันรักเธอ โดยไม่ปล่อยให้โอกาสดีๆหลุดลอยไป คุณควรจะบอกรักกันก่อนจากกันทุกครั้งเสมอนะครับ เพราะบางทีนั่นอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คุณจะพบกันก็ได้ แล้วแก่นแท้ของความรักคือการไว้ใจกัน ถ้าคุณไม่เชื่อใจกัน ใครคนหนึ่งจะรู้สึกระแวง กังวล และหวาดหวั่น ในขณะอีกคนจะรู้สึกอึดอัดใจที่สำคัญนะครับ คุณไม่อาจจะรักใครจริงๆได้ ถ้าคุณไม่ไว้ใจเขาคนนั้นอย่างแท้จริง เป็นยังไงกันบ้างเลยครับสำหรับบทความความรักสิ่งดีๆที่เข้ามาเปลี่ยนชีวิตของคนเรา ที่ Nakashima Mark Channel นำมาฝากเพื่อนกันวันนี้ แล้วท่านเพื่อนได้รับฟังข้อมูลนี้แล้ว มีความคิดเห็นเพิ่มเติมประการใด หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับ Nakashima Mark Channel รับรองเลยว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆคนอื่นๆอย่างแน่นอนนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับข้อมูลในวันนี้ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก แก๊งบิวตี้ ดอท คอม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Nakashima Mark Channel ผลิตคลิปดีๆต่อไปโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลเพราะการผลิตคลิปหรือการตอบคำถามเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะครับอยากรู้อยากทราบข้อมูลใดๆคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ